ครับวันนี้ก็อ้อยเที่ยวที่2ตัวแรงครับ195สวัสดีครับ พบกับ ช่องกอล์ฟลูกชาวนา ก่อนอื่นเลยก็รับชมก็ถ้ายังไม่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ใส่อ้อยครับ อ้อยนี่ก็เป็นอ้อยของตัวเองครับ ก็เป็นพันธุ์ขอนแก่น3ก็ลำยาวประมาณ3 เมตรครับ ดูครับ2ท่อนก็เต็มรถแล้วครับ วาง2ตอนก็ เกือบ ชนกันแล้วครับ ลูกกับแม่เอ้ย กระบะลูก ดูอ้อยครับ ลำตรงๆอันนี้ มันมีพันธุ์ปนอยู่ครับเพราะว่าลำสีแดงครับ ลำต้นจะเป็นสีแดงว่า คนตัดว่าน่าจะเป็นอู่ทองอะปนมาแต่ล็อกนี่ ขอนแก่นแท้อยู่ครับนี่ เปลือกสีอย่างนี้ ลำตรง ไม่โค้ง ยาวๆไปเลย ก็ล็อกนี่7 ไร่ก็ใช้ไปแล้ว1พ่วงกับ1เดียว ก็น่าจะเหลืออีกพ่วงครึ่ง อันนี้ก็ขึ้นได้ประมาณ ไร่หนึ่งอยู่เลยนะ ก็ได้กระบะมืดแล้วครับ ก็ใช้รถคีบ MU55 ครับ MU55 เด้อ ยาวจริงๆ อีกสอบมาถึงไหนแล้วถึงแล้วไหนแล้วอีกสอบเลย เราให้ถึงเลย อันนี้อยู่แถวนี้เลย ดินกำลังชื้นนะครับยังชื้นอยู่ครับตัดมาในอ้อยเกิดแล้วนั่น เหลือเยอะครับอ้อย นี่ไอ้ลำแดงนี่ใช่ไหมนี่ ไม่แม่นขอนแก่นนี่ นี่เดี๋ยวสีแดงไอ้โก เนี่ย ไม่แม่นขอนแก่นหรอกนี่มันล่มนี่มันโค้งนี่มันปวดมานี่ จักรพันธ์อะไรหรอก รับ ต้นสีแดงไง แต่ทางท้ายนั่นเป็นขอนแก่นหมดครับ ตอนนี้ก็ได้ ขึ้นวางเอาเต็กตั้งแล้วครับ บาอ้อย ก็เข้าไปชมก็ ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ปีนี้ก็คนปลูกอ้อยน้อยนะครับ ถือว่าน้อยเลยเพราะว่าแล้งไป2 ปี แล้วก็ราคาอ้อยไม่ดีด้วยครับ ก็ยังเหลืออ้อยอีกเยอะครับนี่ ดูลำอ้อย ก็ใกล้จะเต็มรถแล้วครับ ดูครับลำยาวๆเลยนะครับ ก็รับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่องก๊อฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตาม ก็ฝากด้วยนะครับ ก็น่าจะเต็มแล้วแหละครับนี่ อีกนิดก็จะเต็มแล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ กันได้เลยครับ ก็ตอนนี้ก็จะบ่ายละ คนงานก็ยังไม่ได้กินข้าว ขึ้นอ้อยเสร็จก็จะพากันกินครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็คงต้องบอกว่าสวัสดีครับ